ครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง อ่าเมื่อวานนี่ <laughs> เว้าผิดต้องขออภัยเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี โทรมาหลายหลาย เมื่อวานเว้าเรียกกันรับวงในของอันเจ้าผู้ชาย รับผู้ชายเนาะ เว้าผิดว่าไปหาศูนย์เจ็ดว่าสั่นบ่อันเว้าผิดเมื่อวานเลขรับมันสิเป็นห้าสี่หนึ่งของผู้หญิงสิเป็นห้าศูนย์เก้า แต่ว่าที่ตรงกันคือหาหนึ่งเนาะค่ะ ของผู้หญิงนี่จะห้าศูนย์เก้าล่างห้าหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งเด้อค่ะเด้อต้องกราบขออภัยมื้อนี้ก็มาแก้ข่าวเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำในเด้อค่ะ ชมเพื่อความบันเทิงสิเข้าสิหลุดนี่ยังบ่ฮู้พี่น้อง แต่เฮาก็มีหวังเนาะหวังให้มันเข้าเนาะค่ะ เจ้าผู้ชายยังยืนยันโตเก่าห้าสี่หนึ่งล่างห้าหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นโทรมาเมื่อเช้าว่า เดี๋ยวมือเลขออกก่อนเพิ่นว่า อาจจะไม่เปลี่ยนห้าสี่หนึ่งหรือว่าอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย เดี๋ยวสิโทรบอกก็ต้องลุ้นกันไปอีกเนาะค่ะสำหรับเลขของ เจ้าผู้ชายเจ้าผู้หญิงก็ตัวเดิมปล่อยทีเดียวแล้วเลยเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ก็ใส่วิจารณญาณนะคะก็บ่ฮู้ว่าสิเข้าสิหลุดเฮาก็ชมเพื่อความบันเทิง ก็เล่นไปพอม่วนเด้ออย่าซื้อหลายพี่น้อง
วันนี้ม
พิจารณาเอา
ี อะไรมา เล่าให้เอฟ
มีแหล้วเนาะ
ซี ฟังครับ
อันฝันแหมมันไปตรงเลขลับผู้หญิงแหม ฝัน ฝันว่า มื้อนั้นฝันว่าเมื่อบ้านอุ้ยตรงเลขลับผู้ชายพร้อมเด้ฝันก่อนเพิ่นจะให้เลขอีกเด้ตัวนี้น่ะแต่ว่าหันบ่คิดว่ามันสิเป็นเลขจักเที่ย ฝันว่าเมื่อบ้านอยู่อุบล บ้านเลขที่น่ะหนึ่งห้าสี่
อืม
ฝันว่าแม่นั่น ตุยฝันว่าโอปอนี่ขับรถ ชนแม่ แล้วมาตั๋วเบิกทรัพย์ว่าแม่เบิกทรัพย์นี่ขึ้นไปผูกคออยู่เทิงบ้านว่าซั่น แต่ว่าเบิกทรัพย์เขาเลี้ยงน้อง น้องผู้หญิงเนาะค่ะผู้หนึ่งอยู่ในบ้านหั่น เลยฮู้ข่าวว่าแม่เสียชีวิตละไห้หลาย โอปอเจ้าคือบ่บอกข่อยโอ้ยพี่ไม่กล้าบอกพี่ถอยรถชนแกว่าซั่นคันไหนล่ะชนไหนว่านี่ล่ะคันหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งนี่ล่ะชนเพิ่นเลยว่าซึ่งความฝันไปตรงกับโอปออันนี้ฝันอีหลีเด้อพี่น้อง บาดก็เลยเดียวเห็นน้องเป็นผู้หญิงนั่งเล่นอยู่ในเฮียนหั่นเพิ่นเลยว่า สิบอกน้องดีบ่น้อว่าซั่นเทิงเว้าเทิงไห้โอปอเฮ็ดเส้นแล้วว่าซั่นเป็นหยังคือบ่บอกว่าแม่ เสียชีวิต เฉพาะหาเราบ่พ้อหลายมื้อแล้วว่าซั่นนั่งไห้อยู่ผู้เดียว สะเดิดสะเดอตื่นขึ้นมา เลยถามแม่ว่าแม่เจ้าอายุเท่าใดว่าซั่นข้อยฝันว่าเจ้าเสีย เมื่อคืนนี้ว่าซั่น เพิ่นได้บอกว่าอายุแม่นั่นห้าสิบเก้าย่างห้าสิบ แม่เกิดห้า
หืม ห้าสิบเก้าย่างห้าสิบ
โอ้ยขออภัยห้าสิบเก้าย่างหกสิบเออมันสิบ่ห้าศูนย์คือโอปอฝันบ่เนาะห้าสิบเก้าย่างหกสิบเนาะค่ะแต่ว่าบ่ทันหกสิบดิเพิ่นเกิดพศห้าศูนย์ก็ตรงอีกเด้โอปอเพิ่นเกิดพศสองห้าศูนย์เก้าเอาคือสิตรงแท้บาทนี่ห้าศูนย์เก้าพศเกิดเพิ่นตรงไปหมดซุอย่างเนาะค่ะใจขึ้นเลยพี่น้องไล่เบิ่งดูอายุแม่เท่าใดเพิ่นว่าเบิกทรัพย์ก็เลยมาไล่เบิ่งว่าเอาแม่เจ้าบ่ทันหกสิบเด้นี่โอ้ยพ่อแม่บ่ได้เงินเดือนผู้เฒ่าเราเลยว่าเนาะเราก็ท่าเงินเดือนผู้เฒ่าอยู่บ่ได้จักเที่ยเราว่าได้จั่งใดเจ้าฮ้องก็อายุห้าสิบเก้าย่างไปหกสิบยังบ่ทันหกสิบเต็มก็เลยว่ามาตรงแท้น้ออีแม่บาดนี้มาใจขึ้นแท้เนาะมื้อนี้จะเป็นความฝันเนาะย่านพ่อแม่พี่น้องลืมพระธาตุออกความฝันเบิกทรัพย์กับไปตรงกับเลขลับผู้หญิงเนาะตรงอยู่เด้อจ้าเด้อบัดที่นี้มาตรงอีกกับขอกับเจนุชในคืนที่ว่าเปิดโชคเปิดดวงผู้ใดจะเปิดโชคเปิดดวงกะเดี๋ยวสินัดมืออีกเที่ยเนาะค่ะถืองวดนี้ก่อนพี่น้องงวดหน้าเฮามาเปิดโชคเปิดดวงก่อนที่จะซื้อเลขอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเฮ็ดแบบใดขึ้นผลไม้บายสีธูปเทียนเครื่องไหว้สักการะเพิ่นนั่นล่ะเอาง่ายว่าเลี้ยงเพิ่นเฮาเลี้ยงเพิ่นเพิ่นก็ให้เฮาเฮาบ่เลี้ยงเพิ่นเฮาอิ่มผู้เดียวเพิ่นบ่อิ่มเพิ่นก็บ่ให้เฮาเด้เบิกทรัพย์ก็เลยว่าก็สิทำพิธีสวดขอโชคลาภไปนำในมื้อนั้นปรากฏว่าเฮ็ดไปแล้วก็ได้คืนคืนมื้อนั้นเนาะเป็นมื้อวันโกนเลขแดงขึ้นจึ้งครึ่งอยู่โพนปู่ย่าเนาะค่ะย่านลืมซะนี่ตัวนี้นี่สำคัญอยู่เด้เบิกทรัพย์บ่เคยพลาดจักเที่ยเอาอยู่โพนปู่ย่าเข้าสู่งวดเนาะเห็นเมืองเกิ่งเมืองเกิ่งแปดสี่ศูนย์
อืม
แปดสี่ศูนย์หลายคนว่าเอามาแต่ไสเห็นอยู่โพนปู่โพนย่างวดที่แล้วสี่สี่กับสี่หกเห็นอยู่โพนปู่โพนย่าออกสี่หกเบิกทรัพย์ปล่อยก่อนที่เลขลับจะมาโดยซ้ำไปเนาะแต่คนบ่ได้สนใจเองเพิ่นจะสนใจแต่เลขลับเนาะค่ะบาดนี้เลขล่างมันมาหาสามนี่บัดนี้หาสามแล้วก็ชัดที่สุดมึงเกิ้งมึงเกิ้งขึ้นบาทสุดท้ายเบิ่งสี่เที่ยก็พอแปดศูนย์เม็ดเดียวเลขล่างเบิกทรัพย์ก็ซื้อกันบนล่างกลับพร้อมอยู่แล้วเบิกทรัพย์เป็นคนรอบคอบเนาะค่ะเป็นหยังก็ซื้อเลขเบิดหลายบาทบนล่างกลับพร้อมเบิกทรัพย์มั่นใจเลขล่าง บ่มาหาหนึ่งก็สิมาศูนย์แปดแปดศูนย์แต่ว่าสิเชื่อปู่กับย่าสิซื้อไว้แปดศูนย์ศูนย์แปดเด้อค่ะ ตัวนี้ตัวหนักเบิกทรัพย์แต่หันบ่ได้บอกไผเนาะไผชอบก็จั่งตาม
วันนี้ วันนี้คือเป็นเลขอะไรครับนี่ เป็นเลขเลขเลขล็อกเหรอหรือว่าไงครับ
อันเลขส่วนตัวเบิกทรัพย์บ่เลขส่วนตัวเบิกทรัพย์
อ๋อ เป็นเลขส่วนตัวเบิกทรัพย์
เลขล็อกเราปล่อยไปแล้ว คนสนใจหลาย
อืม
ย้านย้านย้านมันมาออกตัวนี้ ตัวเลขเบิกทรัพย์ฝันนี่กับเลข้เบิกทรัพย์อันขอเนี่ย
โอ คือ คือทั้งหมดวันนี้คือเป็นเลขความฝันเบิกทรัพย์ล้วนๆเบิกทรัพย์อธิบายหน่อยนะฮะ
ใช่ ล้วนๆแล้วก็ย้าน เอฟ ซี ลืมมื้อที่เราขออยู่โพนปู่ย่าน่ะ มันออกซุงวดแหม
อืม
ว่าสิถูกอยู่ผู้เดียวเสียเด้พี่น้อง
ครับ ก็เลยอยากแบ่งปัน
แม่นบัดนี้
คือเลขลับผู้ชายเนี่ย
ฟันธงวันเลขออก
จะมาวันเลขออกนะ เอฟ ซี นะ
เออแต่
ส่วนเลขลับผู้หญิงปล่อยมาแล้วนะครับผม
ปล่อยมาแล้ว ตรงกับความฝันเลย
อืม
แล้วบัดนี้เสี่ยงเลขทั้งหมดทั้งมวลฝันว่าได้จับปลาปลาน้ำมันขอดปลาน้ำน้ำไหลเด้น้ำห้วยเด้น้ำมันมีแต่ปลาน้ำตื้นเบิดแล้วเลยเอาสวิงไปตรงเอาปลาเลยเทใส่คุถัง
ครับ
เบิกทรัพย์ก็ตีเป็นแปดศูนย์อีกฝันเมื่อคืนนี่
จักจะตามใครดีเนาะ
แม่นมันหลายอาจารย์จักสิตามไผคันมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะนี่เขียนไว้นี่อันนี้ของเบิกทรัพย์เด้อเอาไว้พิจารณา
อันอัน อันนี้คือของเบิกทรัพย์คนเดียวนะครับ
แม่นอันนี้ของเบิกทรัพย์ผู้เดียวงบน้อยทุนน้อยฟันไปเลยแปดศูนย์
ไม่ ไม่เกี่ยวกับเลขลับนะ
ไม่เกี่ยวกับเลขลับเลขฝัน
อ่าเอฟ ซี ย้ำให้ เอฟ ซี ได้ฟังนะครับผม
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเลขลับนะครับผม
จ้าเลข
ต้องดูให้จบนะ ถึงจะรู้เรื่องนะครับ
แม่น บาดนี้ตัวที่ตรงเลขลับก็มีค่ะ ตรงตัวใดตรงห้าเก้าไปตรงกับผู้หญิงเพิ่นเนาะ
โอ้ ตรงกับเลขลับด้วย
ใช่ตรงกับเลขลับตัวนี้ก็ฟันไปเลยห้าเก้าตรงกับเลขลับ เพราะว่าฝันว่าแม่เสียเนาะค่ะ เบิ่งไป นี่เด้อของเบิกทรั้พย์มีซ้ำนี่เอาให้เบิ่งเนาะค่ะ
โอ ตรงกับเลขลับ ไม่กลับหัวใช่ไหมงวดนี้
ไม่กลับแล้ว
ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อย่างนี้ไม่กลับเนาะ
อืม
อ่า เอฟ ซี ครับผม อันนี้เป็นเลขฝันเบิกทรัพย์นะครับผมเอฟ
ค่ะ
ซี อย่าสับสนนะ เพราะว่าเลข เลขลับเราก็ปล่อยกันไปทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเลขฝันส่วนตัว
อันนี้ส่วนตัว ฝันส่วนตัวแล้วก็เลขขอปู่ย่าจะมีแค่นี้
เลขขอปู่ย่าที่ส่องต้นไม้ใช่ไหม
ค่ะ เข้าทุกงวดนะ
อืมแปดสี่ศูนย์เนี่ยนะ
เข้าทุกงวดแล้ว ใช่ แล้ววันนี้ฝันว่าแม่เสีย ฝันเทียใดมันออกซื้อเทียอายุเล่าบ่อยากให้พลาด
ห้าสิบเก้าย่างหกสิบ
ใช่ไปตรงเลขผู้หญิงคันสิเว้าก็ตรงเด้โอปอเลขผู้หญิงห้าศูนย์เก้าของเบิกทรัพย์ได้หกศูนย์มันกลับหัวกัน
อืม
ตัวกันเพิ่นก็ห้าศูนย์หกตรงกันแต่ว่าอันนี้ตัวที่เบิกทรัพย์หนักๆ ห้าเก้า หกศูนย์ แล้วก็แปดศูนย์ มีสามหางเนาะค่ะ สองตัวบนล่าง
ครับ
เบิกทรัพย์ชอบส่วนตัวไผมากกะจับเนาะ อันนี้ฝันดี
อ๋อ อันนี้คือส่วนตัวนะครับ
จ้ะส่วนตัว
เอฟ ซี แคปไว้เลยนะฮะเป็นส่วนตัว
เบิ่งไว้นำแน่พี่น้อง อย่าเบิ่งแต่เลขลับหลายเนาะค่ะ ห่ามันมาของเบิกทรัพย์ดิ มันสิยากเด้นี่ซื้อ คันผู้ใดมักก็หยิบลอตเตอรี่ไว้เล็กน้อยเนาะ เอาท้ายคลิปยังค่ะ
ใช่ เอฟ ซี ต้องดูให้จบนะครับผมว่ามัน
ค่ะ
มัน มันคือตัวเลขของอะไรนะ เอฟ ซี นะ
ค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ใช่เลขลับนะครับผม อันนี้เป็นเลขความฝัน
เลขฝัน
แต่มันตรงกันก็คือ ห้าเก้า เนาะ
ใช่ ว่าตรงกันก็เลยเอามาพูดให้ฟังแล้วก็เมื่อวานขออภัยพูดผิด
ครับ
เลขลับว่าไปเว้าห้าศูนย์เจ็ด
อืม มันมาจากไหน
เว้าผิด มันเว้าผิดว่าสิว่าห้าศูนย์เก้า
โอ
เอ้อ เอฟ ซี โทรมาติงเมื่อวานนี้ก็เลยว่าอันขออภัยเด้อเว้าผิด
โอ้ ครับผม
ค่ะ ตัวเก่าหั่นล่ะเลขลับก็ได้
เมื่อกี้ก็ยังพบผิดห้าศูนย์ อยู่
ห้าศูนย์มันก็มีอยู่แล้ว
ห้าสิบเก้า ห้าศูนย์ มันมา เออ
<laughs> พศเกิดแม่
เอา ก็เป็นแนวทางนะเป็นความฝันนะ
ค่ะเนาะ
เอฟ ซี นะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
เอฟ ซี ดูให้จบนะครับผม เพราะว่ามันมีทั้งเลขลับผู้หญิง เลขลับผู้ชาย แล้วก็ความฝันเบิกทรัพย์นะครับผม
จ้ะคันบ่มักก็เบิ่งไว้ซื่อๆก็ได้เผื่อมันออกก็สิว่าพอได้เป็นพยานว่าเจ้าเบิกทรัพย์ถูกอยู่เด้อ
อืมดูเผื่อมันออก ครับผม อ่ะ ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมสำหรับแนวทางนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ